ท่านผู้เมตตา ทำทานด้วยเธอ
ท่านเหรอ มาสิ ข้าไม่นึกว่าท่านน่ะ จะมาเร็วแบบนี้
ข้า ตอนนี้บวชเป็นพระ และอยู่ใต้ร่มกาสาวพัส
ทำไมท่านถึงบวชเป็นพระได้ล่ะ
บางครั้งคนดี ก็มักจะหยิบยื่นความโชคร้าย มาสู่ตัวของเขาเอง เจ้าเนี่ย เคยเป็นหนี้บุญคุณข้าอยู่ ถึงเวลาแล้วที่เจ้า ต้องใช้หนี้ข้าจินจามานวิกา
ข้าจำได้ไม่เคยลืมเลย ว่าท่านมีบุญคุณกับข้า และข้าต้องชดใช้ท่านแน่ พระเจ้า ท่านแย่งทุกอย่างไปจากข้า ข้าอยากจะจบชีวิตนี้ไปซะ อ้า ท่านไปช่วยข้าทำไม
มีแต่คนขลาดที่ฆ่าตัวตายจงกลับไปล้างแค้นคนที่ทำให้เจ้าคิดสั้นซะ ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
ข้าทำแบบนั้นไม่ได้ เขา เขาเป็นคนยิ่งใหญ่นัก
เขาคือใคร
พุทธะ
พุทธะเลย พุทธะทำอะไรเจ้า
เขาทำลายชีวิตการแต่งงานของข้า สามีข้า ผู้ชายคนที่ข้ารักมาก เขาหลงเชื่อพุทธะแล้วก็บวชเป็นพระ เขาทอดทิ้งข้า เขาทำให้ข้าเหมือนตายทั้งเป็น
แล้วเจ้าจะปล่อยให้คนที่ทำลายชีวิตเจ้า อยู่อย่างสงบงั้นเหรอ
หญิงยากจนและอ่อนแออย่างข้าจะทำอะไรได้ล่ะ
ผู้หญิงสามารถละลายเหล็กกล้าได้แต่เจ้า เจ้าขี้ขลาด
ข้าไม่ได้ขี้ขลาดนะ
เจ้ากล้าจะล้างแค้นหรือไม่
กล้าสิแต่ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไง
เจ้าจะต้อง ทำตามที่ข้าบอก
ข้าจะล้างแค้นพุทธะได้ยังไง ท่านรีบบอกข้ามาสิ
เจ้าจะล้างแค้นกับเขาจินจามานวิกา จนเขาจะต้อง อยากฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน พระของเขาจะด่าทอเขา สามีเจ้าจะกลับมาแทบเท้า และมาขอโทษเจ้า ข้ารับรองได้เลย แผนการที่ข้าจะบอก เจ้าจงตั้งใจฟังให้ดีๆ
หลายต่อหลายคนต่างมองข้ามความเก่งของผู้หญิง แต่ท่านจง คอยดูฝีมือข้า
ศาสนาพุทธ ช่วยส่องทางสว่าง แก่ชีวิตที่มืดมนของทุกคน ศาสนาพุทธนั้น เขย่าความคิดและความเชื่อผิดๆให้ออกจากตัวตนของทุกคน สิงโตคือเจ้าของป่า เมื่อมันออกจากรังของมัน มันก็จะมองไปรอบๆตัวของมัน และจากนั้นมันจะร้องคำราม เสียงคำรามของมันดัง ขนาดนกบนฟ้ายังได้ยิน จระเข้ยังหันกลับลงน้ำ เสียงเจ้าป่าดังขนาดฝูงช้างยังต้องเปลี่ยนเส้นทาง เช่นเดียวกับ เสียงคำรามของความจริงอันสูงสุด ที่เขย่าความคิดและจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ออกไป ความขาดวินัยต้องการพึ่งพาและความทุรนทุราย จะส่งเสียงก้องอยู่ในตัวของคนที่ไม่มีความเชื่อ และจะปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้นมา พวกเขาจะตั้งคำถามว่า ทำไมเขาถึงอยู่ในความมืดมาหลายปี รับเอาความผิดปกติมาเป็นปกติ จากหนึ่งคนกลายเป็นกลุ่ม และคิดว่าคนอื่นแปลกแยกจากโลกตัดสินใจว่าเรื่องเท็จคือเรื่องจริง ถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องช่วยกัน ทำลายความไม่รู้นี้ให้หมดสิ้นไป
พุทธะ เราจะเทศเหมือนกับที่สิงโตคำราม
หืม
ท่านช่วยแนะนำตัวด้วยเถอะ
ข้าโกมุก
โกมุก ดูสิโกมุก
หืม
เหมือนว่านางผู้นี้ จะนับถือพุทธะ แบบว่าเป็นเป็นพิเศษ
ใช่ หืม ข้าเองก็เคยเห็นนางมาก่อน นางเดินตามหลังพุทธะ
งั้นเหรอ แบบนี้มันน่าแปลกใช่ไหม ฮะ
อะไรเหรอ
ก็แบบว่า มีผู้หญิงเข้ามา ใกล้กับ พุทธะแบบนี้เนี่ย น่าแปลกไหมล่ะ ข้าน่ะรู้จักเทวทัตดี
ประทานโทษ
เจ้ามาทำอะไรที่นี่เหรอ
ข้าอยากจะถวายดอกไม้ให้พุทธะ ข้าเรียกนางไว้แล้วแต่ว่านางไม่ฟังข้าเลย
เจ้ามาที่กลุ่มของพุทธะหลายเดือนแล้ว มาหาเขาทุกวัน ทำไมเจ้าไม่บวชเป็นภิกษุณีล่ะ
ข้าเหรอ <laughs> ข้าคงอยู่แบบคล่ำเคร่งเหมือนภิกษุณีไม่ได้หรอกนะ
ถ้างั้นก็ตามใจ ถ้าอยากถวายดอกไม้ก็เข้าไปให้กับพุทธะเองเถอะ กระท่อมของพุทธะน่ะ
กระท่อมของพุทธะน่ะข้ารู้จักเป็นอย่างดี
ก็ดีงั้นไปเถอะ
พระเจ้าอาชาติศัตรูเสด็จแล้ว
ตอนนี้ ต่อพระพักตร์ฝ่าบาท ข้าขอต้อนรับพุทธะและบัณฑิตสนธัน สู่ท้องพระโรงแห่งกรุงมคธ
กูรูสนทันจงเจริญกูรูสนทันจงเจริญกูรูสนทันจงเจริญ
วันนี้ ต่อพระพักตร์ฝ่าบาท บุคคลที่น่านับถือทั้งสอง จะแสดงความคิดเห็นเรื่องจิตวิญญาณ ความคิดของพวกเขา จะเพิ่มพูนความรู้ให้แก่ผู้อื่น ข้าขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายแสดงความรู้ เกี่ยวกับ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วแต่พวกท่านจะเลือกมา
ท่าน อายุน้อยกว่าข้ามาก เพราะงั้น ข้าให้โอกาสท่านในการเลือกหัวข้อ ว่ายังไง ท่านอยากจะพูดเรื่องอะไรเหรอ
ด้วยความเคารพสนทัน ท่านบอกได้ไหมว่า พราหมณ์ที่แท้จริงนั้น ต้องมีคุณสมบัติเช่นไร ท่านจะ ยกตัวอย่างจากพระเวทก็ย่อมได้
โคตมมุนี พราหมณ์ที่แท้จริงมีคุณสมบัติห้าข้อ ความงาม ความเชี่ยวชาญในเรื่องมนตรา การทำพิธีบูชา มีเลือดบริสุทธิ์เจ็ดชั่วอายุ มีปัญญา และมีกรรมดี
ทั้งห้าข้อนี้ ข้าอยากรู้ว่าข้อไหนนั้นสำคัญที่สุด และถ้าขาดข้อหนึ่งข้อใดไป จะเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงได้ไหม
สองข้อสุดท้าย มีปัญญา และมีกรรมดี ใช่ใช่ ความงาม กับการท่องมนตราการทำพิธีบูชา และเลือดบริสุทธิ์เจ็ดชั่วอายุคนนั้น ไม่สำคัญ สำคัญได้ยังไง
ข้าขอโทษนะแต่ว่าท่านสนธรรมตอบคำถามไม่ถูก
คำถามของพุทธะทำเขาสับสนน่ะ
นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์
ใช่นี่คือการดูหมิ่นพราหมณ์นี่คือการดูหมิ่นชัดๆเลย
ดูหมิ่นดูหมิ่นมากเลย ดูถูกศักดิ์ศรี
ทำแบบนี้ได้ยังไง
ให้ไม่ได้แบบนี้
แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่ยอมรับ
มหาดเล็กทั้งหลาย หากพวกท่านศรัทธาสนทัน ก็จงฟังอย่างสงบเถิด ให้เขาพูดให้จบก่อน หากไม่ศรัทธาเขาแล้ว ขอให้ท่านคนไหนก็ได้ ขึ้นมาถกเถียงเรื่องนี้แทนเขา เราจะตอบคำถามท่านทุกข้อ
สหาย ข้าจะขอยกตัวอย่างองคตซึ่งเป็นญาติของข้า เขาก็อยู่ที่นี่ด้วย องคตเป็นชายรูปงาม นิสัยของเขา ถือได้ว่ามาตรฐาน บุคลิกของเขาข้าว่าเทียบเท่าได้กับโคตมมุนี ที่อยู่ตรงหน้าของข้านี่แหละ เลือดของเขาบริสุทธิ์มากจากสองตระกูล ไม่มีสายอื่นมาเจือปน เขารู้เรื่องพระเวท เขามีคุณสมบัติครบสามข้อแต่ว่า ถ้าพูดเรื่องความคิดแล้ว องคตน่ะ เขาดื่มสุราหนัก ฆ่าคน ข่มขืนผู้หญิงพูดโกหก แถมยังลักทรัพย์ คุณสมบัติที่เขามีจึงไม่มีค่า เพราะฉะนั้นสหาย ปัญญาและกรรมดีนั้น จึงสำคัญมากกับการเป็นพราหมณ์
หนึ่งในสองข้อนี้ ท่านว่าข้อไหนสำคัญที่สุด
กรรมดีกับปัญญา แยกออกจากกันไม่ได้ เหมือนใช้มือข้างหนึ่งล้างมืออีกข้างใช้ขาข้างหนึ่งล้างขาอีกข้างเพราะฉะนั้นบอกได้ว่ากรรมดีกับปัญญา จะต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน กรรมดีทำให้คนเรานั้นเกิดสติปัญญา และทุกสิ่งที่ทำด้วยปัญญาย่อมที่จะน่าเลื่อมใส และนี่ก็คือ เคล็ดลับ ของชีวิตยังไงล่ะ
วิเศษมากเก่งมากสนทัน เจ้าทำให้ข้าภูมิใจมาก พุทธะ ช่วยบอกข้าสิ เจ้าอยากที่จะถามอะไรสนทัน ผู้ปราดเปรื่องอีก
ท่านพูดถูกแล้วละสนทัน กรรมดี และปัญญา คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราจะต้อง ทำยังไง ถึงพัฒนากรรมดีและปัญญาไปถึงจุดสูงสุด
ฮะ ทำไมท่านสนทันทำแบบนี้ล่ะได้โปรดเถิดพุทธะ ขอท่านโปรดช่วยชี้แนะเรื่องนี้ด้วย ข้าเองรู้เพียงแค่หลักการ แต่ท่าน เป็นพุทธะและได้ตรัสรู้แล้ว โอ้มหาบุรุษ ช่วยบอกข้าที ว่าเราจะไปถึงจุดสูงสุดของกรรมดีและปัญญาได้ยังไง
อิสระของจิตมีอยู่สามประการ คือศีล สมาธิ และปัญญา หากว่าเราอยู่ในศีลแล้วก็ การฝึกสมาธิของเราจะเพิ่มขึ้น และสมาธินั้น จะทำให้เกิดปัญญา ถ้าหากทุกคนประพฤติปฏิบัติดีได้แล้วก็ ก็จะสามารถเอาชนะความโลภโกรธหลง การยึดติด และกระหายได้ เราจะมีอิสระ มีความสงบและความพอใจอย่างหาใดเปรียบได้
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ โอ้พุทธะ ท่านได้เปิดดวงตาให้ข้า ท่านพาข้าออกมาจากความมืด โอ้มหาบุรุษ ท่าน ช่วยพาข้าไปด้วยเถิด ช่วยพาข้าไปร่วมกลุ่มกับท่านด้วยเถิด
ศากยมุนีพุทธะ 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 ศากยมุนีพุทธะ
เจ้ากล้าดียังไง ถึงบุกมาท้องพระโรงเช่นนี้ ไหนว่ามาสิ
ข้าถูกบังคับให้มา ข้า มีคำถาม ที่ต้องการคำตอบจากพุทธะ
เจ้าก็ไปถามพุทธะเอง ที่กลุ่มของเขาก็ได้ ไปพ้นเลย
ท่านกูรู ให้นางถามเถอะ ถ้าพุทธะไม่รังเกียจที่จะตอบ เจ้าอยากถามอะไร
โคตมมุนี ท่านสอนศาสนาคนอื่น ท่านเป็นคนที่น่านับถือ แต่ว่า ท่านไม่เป็นห่วงข้าบ้างเหรอ ข้าตั้งท้องลูกของท่านแท้ๆ
อะไรกันเนี่ย
ข้าตั้งท้องลูกของท่านอยู่
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ท่านจะไม่รับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย ผู้หญิงหน้าด้าน ไม่ละอายบ้างหรือไงที่มาใส่ความแบบนี้ เจ้าไม่รู้เลย ว่าพุทธะ อยู่เหนือกิเลส
อะโถ่เอ้ยแม้แต่นักบุญก็ยังละกิเลสไม่ได้เหรอเนี่ย
เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้ากำลังกล่าวหาใคร
ลูกเอ๋ย มีแค่สองคน ที่จะสามารถยืนยัน สิ่งที่เจ้าพูดว่าจริงหรือไม่จริงได้ นั่นก็คือ ตัวเจ้า กับเรา
ได้โปรดจับนางเถิดฝ่าบาทหากทรงรับสั่งพวกเราจะจับนาง และจะทำทุกอย่างให้นางพูดความจริงออกมา ว่าใส่ความพุทธะหรือไม่
ใช่จับนางซะจับ
นาง จับ
ปล่อย
นาง
นางซะ
ข้านะ
จับนางไว้
ปล่อยข้า
จับนาง
ปล่อยข้าปล่อย
จับนางไว้
จับไว้เลยจับไว้เลย
ข้าสิ ปล่อยข้า
จับไว้
ปล่อยข้านะ
จับไว้
อะไรกันเนี่ย
อ้าวเฮ้ยโอ้ จับนางไว้
ฝ่าบาท ได้โปรดไว้ชีวิตนางด้วยเถิด นางสำนึกกับสิ่งที่ทำแล้ว ข้าให้อภัยนาง
ท่านคือพุทธะ มีจิตใจสูงส่ง แต่ว่านางกล้าดูหมิ่นแขกของมคธ ข้าจะต้องทำตามหน้าที่
<laughs>